ทุกเซิร์ฟเซ็ตพันมันถึกหมดมีเซิร์ฟเดียวเซิร์ฟนี้
คือมันใช่พี่ไปดูแล้วมันเป็นเซ็ต500แค่มันเพิ่มนั่นมานิดนี่มาหน่อย
พี่มาร์คพี่มาร์ค
ทำไมแกไม่ลงวะ
มันก็ไม่สมควรทำอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย แม่ คุย เซ็ตแม่งไอ้เหี้ย damage ถึง70หรือเปล่าเหอะ เซ็ตพันนะแต่ละเซิร์ฟนะ คำว่าเซ็ตพันสมดุลมันอยู่ที่90 up damage ชุดกับหัวปืนนี่ก็แล้วแต่เขาจะปรับแต่ชุดนี่คือยังไง90บวกอะป้องกันอะ เอาง่ายๆนะ90ถึง95ถ้าบางเซิร์ฟ
คำว่าเซ็ตพันอ่ะไม่ใช่เซ็ต50
ถ้าบางเซิร์ฟที่เขามีเซต1,500เซต2,000อย่างวันวอซี เซตพัน damage อยู่ที่ประมาณ90เซต1,500 damage อยู่ที่ประมาณ94ถึง95เซต2,000 damage อยู่ที่99ซึ่งเซต2,000 snipe เซต2,000ยิงหัวเซตพันตายยิงหัวเซต1,500โดนตัว3โดนหัว2ถ้าเขายังไม่ปรับความถึกลงประมาณนี้นะ ใครที่ไม่รู้ อย่าพูด คือพวกมึงอะเล่น WarZ กันมากี่เซิร์ฟมึงก็เป็นแค่ผู้เล่นเป็นผู้เล่นกระจอกกระจอกเติม50 บาทไปวันๆลงของไก่ไก่ไอ้ควายกูถามไปที่คนที่ด่ากูอะ ไอ้สัตว์มึงเคยเอาของหนักๆลงอย่างกูป่ะไม่เคยหรอกแตกมาทีนี่แม่งนั่งร้องไห้เลยมั้ง ไอ้เหี้ย
พี่มาร์คพี่มาร์คครับพี่มาร์ค
ควยไห้เลยมั้ง ไอ้เหี้ย
พี่มาร์คพี่มาร์คครับพี่มาร์ค
ควยเซตพันแต่ละเซิร์ฟมันต่างกันเว้ยแต่ความถึกคือไม่ต่ำกว่า90แน่นอนผมขอบอกเลย
ตายมาเหลือง
พวกมึงอะเล่น WarZ
เหลือพ่อไงเหลือกูบ้าไอ้เหี้ยแม่ตีบอกจังวะ
คือผมบอกนะผมขอพูดนะจุดนี้นะครับ
พี่มาร์ค
ลงของไก่ไก่
พี่มาร์ค
คืออย่างต่ำๆมา90แน่นอน damage ว่าไงทีม
เล่น WarZ อะไรอ่ะ
ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะครับ ไอ้ทงไอ้ทีมเนี่ยมาช่วยแบนแม่งหน่อยดิ
ได้พี่แบบ
พี่มาร์คครับพี่มาร์ค
WarZ อะไรกีโนเม่เหรอ อะไรนั่นน่ะคือผมโหลดแล้วแต่เล่นไม่ได้มันขึ้นว่าอะไรตรวจพบโปรแกรมช่วยเล่นคุยอะไรก็ไม่รู้กู stream กูจะใช้โปรเหี้ยอะไรอ่ะปัญญาอ่อนแหมดีเหลือเกินนะการโปรเซิร์ฟนั้นน่ะไอสัตว์ การโปร
พี่มาร์คครับพี่มาร์ค
คือมึงหุบปากดิหุบปากดิ กำลังขึ้นเนี่ยหุบปากดิ คือแต่ละเซิร์ฟนะการโปรมึงคือแบบ ถ้าให้เลือกสองอย่างระหว่างการโปรกับการยิงนะ เอาการยิงให้เหนียวกว่าการโปร มีโปรมา report ไปแอดเขาแบนแต่ถ้าเซิร์ฟโดนยิงมาเนี่ย ถามหน่อยดิแอดแบนได้ไหมแบนคนยิงได้ไหมไม่ได้ บอกเลยครับความคิดผมคนเดียวนะ การโปรกับการยิงการยิงดีกว่าการโปรนี่ไม่ได้ช่วยคุยอะไรได้เลย มึงดูเซิร์ฟแท้ดิ ทำไมเซิร์ฟแท้เขาแบบเป็นเซิร์ฟที่ดีที่สุดในบรรดา WarZ เขายังกันโปรไม่ได้100%นับภาษาเหี้ยอะไรกับเซิร์ฟเถื่อน ไร้สาระเพอเจอร์ ไอสัตว์การยิงเอาให้เหนียวๆเหอะโดนยิงมาได้ไม่ต้องมานั่งหัวร้อนผู้เล่นได้ไม่ต้องมาด่าพ่อด่าแม่แอดมินด้วย พูดแค่นี้ ไอ้เหี้ยคนไม่รู้ก็พูดจังไอ้ชิบหาย เย็ดแม่เริ่มรำคาญแล้วไอ้เหี้ย เซิร์ฟ หนักเลย TS ใช้เป็นแต่คือแบบเวลาผมเปิดไมค์ค้างอะอย่างใน Garena ฮะ Garena Talk ผมเปิดไมค์ค้างเปิดไมค์ค้างแล้วคือแบบ เสียงเอ้ยไอ้ภูมิอ่ะ POM อ่ะเตะไปดิ กากแม่มึงไอ้สัตว์
พี่มาครับสวัสดีครับ
ไอ้ POM มึงเตะมันไปดิ
พี่มาสวัสดีครับ
หน้าหี
ว่าไง อะไร
คือแบบเข้าใจป่ะว่าห้อง talk เปิดไมค์ค้างแล้ว
เฮ้ยผมอยากคุยกับพี่
คุยได้ฮะ
ชอบอ่ะเวลาพี่เล่นน่ะ
มาฟันเหลือง
ตายกันเลยพี่แม่ง
ลูกด่าตาย
ไม่มามึงบ่นอะไร ถามไง
ทำไมพี่ฟัน
พ่อเป็นทางปากกี่คนด้วยเชื่อ
ฟันเกิดมานี่พี่ฟันจอบเลยใช่ไหมครับ
ถามแม่มึงดูไอ้เหี้ยรำคาญ
พี่ผมเลยพี่
ไอ้สัตว์
ไอ้มาร์คไอ้โง่
มึงอะโง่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  มึงอะโง่ไอ้เหี้ยนี่ฟังนี่ฟังเดี๋ยวกูจะบอกเลิกแม่มึงแล้วมีลูกเหี้ยมึงอะ ไอ้สัตว์กูไปเย็ดแม่มึงท้องลูกคนที่สองไอ้เหี้ย
มาร์ค
เย็ดแม่
ไอ้ด้านผมเลยพี่ไอ้ด้านผมเลย
โคตรดี
ไอ้ด้านพ่อไอ้ด้านพ่อ
ไอ้ดาวไอ้ดาว
พี่ไม้
ไอ้ดาว
โอ้โหบรมานเต็มเลยเหี้ย เฮ้ยพี่ตายว่ะ แต่ตอนพี่แตกโอ้ยเอาแล้วแคนสองคนไม่วิ่งครบกูเลย
ผมบอกแล้วว่าพี่อย่าออกมา
คือถ้าเองตามมามันไม่มีปัญหาครับ
ไม่มีปัญหาอะไรพี่ผมมาช่วยพี่ยิงแล้วตัวนั้นแต่พี่ดูบนตำรวจเดี๋ยวบนหลังพยาบาลเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวมา
เซิร์ฟแหลกเซิร์ฟแหลกกูแหลกเซิร์ฟแหลกไอ้สัตว์เซิร์ฟแหลก เซิร์ฟแหลก ไอ้สัตว์เซิร์ฟแหลกพี่เซิร์ฟแหลกกูจะตาย ตายหมดตายหมดตัวเก็บเซตอันนี้ตายจะตาย
เก็บเซตพันดิเก็บเซตพันดิ
เก็บไม่ได้พี่เซิร์ฟแหลก
เดี๋ยวลงไปช่วยเดี๋ยวลงไป
ลงไปดิลงไปเติมเพื่อนดิ เซิร์ฟเป็นไรวะลีอ่ะ
หลุดกูเซิร์ฟหลุดเลยหลุดเลยหลุดออกจากเกม
ไอ้เป๋ากับไอ้คนนี้มันเล่นมันกลัวว่ะไอ้เหี้ย
กลัวเลยพี่ออกไปแล้ว
มึงอย่ามาหาข้ออ้างเลย
ไม่มีข้ออ้างครับพี่ไม่ต้องผมเองพี่ออกมาเองผมบอกแล้วว่าอย่าออกมาข้างบนมันเต็มเลย
ไอ้เหี้ยบอกให้วิ่งมาช่วยโค้ชมาช่วยแทงไม่มีหรอกบอกให้มารับไอ้หยกรับไอ้หยกไอ้สัตว์
นี่แล้วพี่แล้วที่วิ่งมาข้างหลังนี่ไม่ใช่พวกผมเหรอ
เย็ดแม่ไปไกลๆส้นตีนไปเล่นกับคนอื่นเลยไปเล่นเหี้ยๆอย่างเงี้ยไป ไอ้สัตว์มึงด้วยไหมเป๋าเอาด้วยคนไหมเอาได้เปล่า เอาได้เปล่า มึงเอาอีกคนนึงเปล่าหายเป๋า ไอ้สัตว์ไปเลย
อย่าพี่อย่า
เล่นหิวของไอ้เหี้ยกลัวแต่ตัวหลักไว้พอ
โอ้ทั้งที่ทั้งท้องมีสองคนมันออกไปหมดแล้ว
ปล่อยแม่งดิทำไมอ่ะ รอตัวหลักเข้ามา
เพื่อนเรา
มาร์ค
เรียกทำครัวอะไร
เล่นด้วยได้เปล่า
ใคร
อาร์ม
เล่นไม่ฟังไม่รับเว้ย
ฟัง
เข้าเซิร์ฟไม่ได้เนี่ย